ทุกอย่างหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับ ยกเว้นแตงกวาดอง แต่ว่าใช้แค่น้ำมันนะครับ ความเปรี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นน้ำส้มอย่างเดียวก็ได้ครับ นอกนั้นก็หาซื้อได้ในเซเว่นนะครับ มาโย ต้องเป็น รสนี้นะ รสนี้ รสอะไรไม่รู้ <laughs> ผมดูแค่ตรงนี้ ปลากระแป๋งอยู่ใน น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ผมใช้ อยู่ในน้ำมันถั่วเหลือง มากกว่าพวกน้ำแร่น้ำเกลืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ไข่ ผมวันนี้เลือกอันนี้มานะครับ ไม่รู้มันจะเป็นแบบไหน ตัวนี้ครับ อันดับแรกก็คือเราต้องทำซอสนะครับ เราไปดูกันครับ ใส่เข้าไปเลยครับ มายองเนสครับ ใส่สัก2ช้อนแล้วกัน น้ำส้ม 2ช้อนแล้วกัน แล้วก็ปิดฝาปั่นครับ เสร็จแล้วครับ เปียว เทใส่ถ้วยครับ เสร็จแล้วครับ แต่ว่าคราวนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ แตงกวาดอง ไอตัวแตงกวาไปด้วยดีหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใส่นะครับ เดี๋ยว หั่นแล้วก็ใส่ครับ ใส่สัก3อัน 3อัน เรียบร้อยครับ ปยง จะได้มีสีสันหน่อย สีสันโต จัดครับจัด ดูสิ ดูสิ เลอะนะครับเลอะก็ต้อง <laughs> เช็ดออก <laughs> โอเคแล้วก็ใส่ไข่ครับ <laughs> ใครเรียกว่าอะไรนะยามาตูมใช่ไหม ฮันตังโอ้สวยงามครับสวยงาม น่ากินครับน่ากิน โรยพริกไทยหน่อยนะครับ อาจจะใส่ผักแถวนี้เนาะ นะครับเนี่ยครับ สวยดีครับแผ่นพะทานแผ่นทำแผ่นทำพะทานแผ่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 น เรียกชื่อซอสไม่ถูกนะครับ Tonnato ซอสมั้ง ของอิตาเลียนนะครับอิตาลี จะกินแล้วแต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือจิ้มอันนี้นะครับ dip ใส่อันนี้กินก็ได้ครับ ผมก็ได้ซื้อมาเผื่อนะครับลอง dip ใส่ดูนะครับอันนี้ dipping จะกินแล้วนะครับ ชิมไข่แดงหน่อย
Get up! Get up! Get up!